อย่างที่เรารู้กันครับมิจฉาชีพตอนนี้แฝงตัวเข้ามาใน Facebook บอกรักเราบอกคิดถึงเราอยากรู้จักเรามากขอเป็นเพื่อนได้ไหมครับขอทักหาได้ไหมครับอยากรู้จักต้องทำยังไงอยากเป็นมากกว่าเพื่อนต้องทำยังไงหยอดคำหวานทิ้งบอมความรักนะครับซึ่งภาษาของ ด้านการหลอกลวงเนี่ยเรียกว่า love bomb นะครับ love bomb ก็คือลองนึกภาพว่าถ้ามีใครสักคนเนี่ยโยนระเบิดแห่งความรักมาให้เรา บอกรักเราทุกวันโยนคำว่ารักโยนคำว่ารักกล่อมเราทุกเช้าทุกเย็นนะครับใครล่ะจะไม่ใจอ่อนผมว่าหลายคนก็ใจอ่อนอย่างน้อยอาจจะไม่ได้รักเขานะแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาตื้อดีจังเลยคนนี้เขาน่ารักจังคนนี้เขาแบบให้ความสำคัญเราดีจังเลยทักกี่ครั้งก็ตอบทักกี่ครั้งก็ตอบดูท่านลองเป็นไทยสิส่งข้อความมาไม่อ่านอ่านแล้วไม่ตอบก็มีบางคนน้อยใจผมว่าอ่านแล้วไม่ตอบนะครับผมจะบอกว่าผมตอบทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับตอบไม่ไหวจริงๆก็เลยคิดว่าไหนๆผมก็ไลฟ์อยู่แล้วก็มาเจอกันในไลฟ์แต่เห็นไหม ถ้าผมเป็นมิจฉาชีพนะผมจะตอบทุกคนทุกข้อความเลยผมจะตอบผมจะชวนทุกคนคุยนะครับสุดท้ายผมก็จะชวนทุกคนไปลงทุนเท่านั้นเองครับความแตกต่างของตัวจริงกับตัวปลอมคือคนที่มีหน้าที่การงานจริงๆคนที่เขามีตัวตนจริงๆเขาจะไม่มีเวลามาตอบข้อความไม่มีเวลามาส่งหาเราแบบเช้าเย็นรักเราคิดถึงเราหรอครับคือแค่เวลาจะทำงานเวลาจะอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็แทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาแบบโปรไฟล์ดีในหน้าที่การงานเขาไม่น่าที่จะมีเวลามาคุยกับเราแบบนี้นะครับก็เป็นเทคนิคของมิจฉาชีพนะให้ทุกคนรู้กันไปด้วยนะครับส่วนเทคนิคการชวนเลือกสินค้าก็อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของการชวนลงทุน ชวนลงทุนทำ นั่นทำนี่นะครับเราไม่ทำละเรารู้ละเราโดนชวนลงทุนนะไม่เสร็จหรอกเราไม่ทำหรอก โอเคเรารอดไปเรื่องลงทุน ชวนเรารีวิวที่พักเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะมีโครงการเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยลงทะเบียนกันก็ยากตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะเธอลงทะเบียนเลยเดี๋ยวทำรีวิวเนี่ยเดี๋ยวได้สิทธิ์ได้ลดราคา มาละบางคนหลงเชื่อไปกดนะครับไปกด รีวิวที่มิจฉาชีพให้แล้วได้เงินด้วยได้ที่พักฟรีด้วยทำใหญ่ในสุดท้ายโดนหลอกแต่ตอนนี้หลายคนก็ไม่หลงเชื่อละหลายคนก็รู้ทันละแล้วก็ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกถูกไหมครับก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายคนรอดจากการโดน ชวนไปทำรีวิว แล้วมันก็เลยมาอีกรูปแบบใหม่เลยจริงๆก็ไม่ใช่รูปแบบใหม่หรอกแต่ว่าบางคนก็โดนรูปแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเจอสุดท้ายก็หลงเชื่อมันคือมันจะชวนเราลงทุนนั่นแหละครับแต่มันทำมาเป็นโชว์เว็บไซต์ว่าเนี่ยพอดีเขาทำเรื่องขายสินค้าอยู่นะเขาทำในแพลตฟอร์มชื่อนี้ชื่อนี้เขาทำในระบบชื่อนี้ชื่อนี้ตามลิงก์นี้แต่ว่าเขาเลือกไม่ถูกเลยว่าผู้หญิงจะชอบแบบไหนหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอ้างว่าหนูเลือกไม่ถูกเลยครับพี่ช่วยหนูเลือกหน่อยว่าผู้ชายอ่ะชอบกระเป๋าแบบไหนชอบเข็มขัดแบบไหนหนูอยากจะขาย ล่อให้เราเข้าเว็บลิงก์นะครับให้เราเลือกสินค้าให้ เพราะเห็นว่าแบบสนิทกับเราไงคุยกับเราทุกวันคุยแบบ feel แฟนทักหาเราทุกวัน แล้วก็ชวนเราเลือกสินค้าให้ เช่นช่วยเลือกกระเป๋าหน่อยสิว่ากระเป๋าใบไหนน่าจะขายดีช่วยเลือกเสื้อผ้าหน่อยว่าเสื้อผ้าแบบไหนน่าจะขายดีช่วยเลือกหน่อยเราก็เข้าไปเลือกให้เขา พอเลือกให้เขาเสร็จคราวนี้มันก็พอมันรู้แล้วว่าเราทำตามครับ มิจฉาชีพมันไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับ มันต้องการที่สุดคือเราทำตามมันนะครับพอเราเลือกสินค้าให้เสร็จมันก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวมันกล่อมเราอีกนิดนึงอ่ะเราก็จะใจอ่อน ช่วยโอนเขาเรียกว่ายังไงนะ เนี่ยขายได้ละเดี๋ยวต้องถอนเงินเธอช่วยรับเงินหน่อยสิช่วยกดรหัสถอนเงินให้หน่อยเราก็ เขาน่าจะไม่สะดวกจริงๆเรากดถอนเงินให้เราก็ตายใจสิครับว่าเฮ้ยระบบเนี่ยมันดีจังเลยขายสินค้าได้ง่ายๆด้วยแล้วเราเลือกเองด้วยแล้วขายได้ด้วยเราก็ดีใจเราได้ช่วยคนรักเราบนโลกออนไลน์เราได้ช่วยเพื่อนของเราบนโลกออนไลน์เราก็รู้สึกว่าแล้วได้เงินด้วยคราวนี้เท่านั้นแหละครับเราเริ่มคุ้นเคยกับระบบของมัน เราเริ่มนึกว่าระบบเนี่ยมันขายสินค้าได้จริงๆ จริงๆไม่ใช่ระบบขายสินค้าเลยนะครับเรากดถอนเงินเนี่ยมิจฉาชีพมันก็แค่โอนเงินในระบบมาให้เราเท่านั้นแหละโอนเงินมันเนี่ยมาให้เราหลอกเราเท่านั้นเองครับ แล้วพอเรานึกว่าระบบนี้มันขายของได้จริงเราก็เลยอยากขายบ้าง เราก็เลยสมัครเลยครับโอนเงินเข้าไปในระบบเลยครับก็เข้าอีหลอกเรื่องการโดนหลอกให้ลงทุนนั่นแหละครับ นี่คือวิธีการของมิจฉาชีพที่มันใช้ในการหลอกคนอื่นคือเริ่มจากสร้างความไว้ใจให้เราในการให้เราเลือกสินค้าให้มันก่อนนะครับพอเราเลือกสินค้าให้เรารู้สึกว่าอ้าวขายได้ที่นา อ้าวก็ ระบบมันก็ถอนเงินได้ขายได้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีสามารถทำได้โดยปกติ เราก็จึงไปทำให้มันเท่านั้นเองครับ นี่คือของมิจฉาชีพเท่านั้นเองนะครับก็อยากให้รู้ทันวิธีของมันกันนะใครที่เจอมันชวนหลอกให้ไปชวนเลือกสินค้าเนี่ยตอนนี้เป็น keyword เลยนะ คุยแบบ feel แฟนเจอกันบนโลกออนไลน์ชวนกันเลือกสินค้าเสร็จแล้วหลอกให้เราลงเสร็จแล้วให้เราลงทุนต่อนั่นคือมิจฉาชีพ คุยแบบ feel แฟนชวนเลือกสินค้าให้เราลงทุนต่อนั่นคือมิจฉาชีพก็เป็น keyword วันนี้กันนะครับก็อย่าหลงกลมิจฉาชีพกันนะครับก็ถามว่าเป็นรูปแบบใหม่ไหมก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากที่ชวนเราหลอกให้เราลงทุนตามปกติชวนหลอกให้เรา รีวิวที่พักชวนหลอกให้เราเข้าไป รีวิวสินค้านะครับอันนี้ชวนให้เราเลือกสินค้า เพื่อให้เราตายใจก่อนในตอนแรกนะครับก็ ถือว่าทุกคนน่าจะรู้ทันมันนะครับ สวัสดีคุณ ทองราช็อปด้วยนะครับมาทันไลฟ์ครั้งแรกเลยค่ะยินดีด้วยนะครับมีอะไรเราแชร์กันได้นะพิมพ์ข้อความส่งมาได้นะครับแล้วก็พูดคุยกันได้ก็ดีใจครับอันนี้เป็นช่องสำรองเท่านั้นเองเป็นช่องสำรองให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าผมไม่สามารถที่จะทักได้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะ เรียกว่าไลฟ์ได้จนถึงวันที่4ในช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกเนี่ยก็ใช้ช่องกัปตันประเทศไทยนะครับในการไลฟ์นะครับ คุณต้นกล้าสวัสดีคุณต้นกล้าด้วยนะครับคุณจตุรพรบอกมีคนทักมาหลายคนมากเพื่อชวนให้ได้เงินคืนค่ะ ทุกคนที่ทักมาหาเรา ว่าจะช่วยเอาเงินคืนให้ได้ นั่นคือมิจฉาชีพนะครับศัพท์ตอนนี้เขาใช้คำว่า red flag ธงแดงติดธงแดงไว้เลยครับมิจฉาชีพครับมิจฉาชีพจะเข้ามาในรูปแบบคนหวังดีกับเราทักข้อความหาเราว่าพี่ถูกหลอกมาเหรอคะพี่โดนหลอกมาเหรอครับคุณถูกหลอกมาเหรอครับผมอยากช่วยเหลือคุณจังผมช่วยคุณได้นะหนูช่วยคุณได้นะมิจฉาชีพหมดเลยครับอย่าไปหลงกลนะครับ คุณหมูน้อยตัวเล็กสวัสดีนะครับคุณเก๋ ดีใจที่ทันท่านรองใช่ไหมครับสวัสดีนะครับก็ดีใจเช่นเดียวกันนะครับที่ได้เจอทุกท่านนะครับก็ดีใจที่ทุกท่านเข้ามานะครับ เจอมิตรขายผ้าปูที่นอน โอ้ก็คือขายใน Facebook ใช่ไหมครับหรือว่าขายในออนไลน์ แล้วก็ หลอกให้เราไปซื้อเหรอครับหรือว่ายังไงครับคุณศิวรัตตีนะครับ คุณกุหลาบแดงขอบคุณที่แชร์ช่องด้วยนะครับคุณครูรักสวัสดีครับ คุณสิริรักไอเล็กสวัสดีค่ะวันนี้ได้เจอแล้วโอ้น่ารักมากเลยครับได้เจอไลฟ์จริงๆนี่คือดีใจใช่ไหมครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ คุณศิวรัตตีบอกว่าขายในทุกช่องทางเป็นยังไงครับรูปแบบการหลอกของมิจฉาชีพในเรื่องขายผ้าปูที่นอนพอจะพิมพ์สั้นๆได้ไหมครับว่าเขาหลอกให้เราซื้อแล้วไม่ส่งของ หรือให้เราโอนเงินแล้วเขาปิดหนีหรือเขาหลอกให้เราเข้ากลุ่มไลน์ไปเพื่อทำภารกิจต่อคือมิจฉาชีพอ่ะมัน ตอนนี้ถ้าสรุปมันมาประมาณไม่กี่รูปแบบหรอกแต่ว่ามันเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนของไปนะครับถ้าหลอกให้ซื้อสินค้าเนี่ยก็จะมีแบบที่ พอซื้อเสร็จปิดช่องหนีไปเลยก็มีกับอีกแบบนะครับให้ซื้อก่อน พอซื้อก่อนนะครับซื้อแล้ว เสร็จปุ๊บชวนคุยว่าแบบเนี่ยมันมีห้องไลน์นะมันมีกลุ่มที่สามารถขายสินค้าได้นะมันมีกลุ่มที่แบบขายของได้นะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนเราเข้ากลุ่มไปพอโดนเข้ากลุ่มเท่านั้นแหละหน้าม้าทั้งนั้นเลยครับ วันก่อนมีคนบอกว่า รู้ละว่ามันคือกลุ่มมิจฉาชีพจะหยุดลงทุนมันขู่ใหญ่เลยครับมันขู่ว่าถ้าไม่ทำบริษัทจะฟ้องถ้าไม่ทำนะผมเดือดร้อนเนี่ยคุณเอายังไงเนี่ยผมโอนเงินไปแล้วแต่คุณไม่ทำคนเดียวเนี่ยทำให้ภารกิจพวกเราล่ม ปล่อยมันเลยครับอย่ากลัวมันคือคำขู่เท่านั้นเองมันคือมิจฉาชีพที่ใช้การขู่เราเนี่ยเพื่อให้เราหลงเชื่อมันอย่าไปหลงเชื่อและอย่าไปกลัวมันเลยครับมันคือมิจฉาชีพเท่านั้นเองครับก็ให้ทุกท่านรู้นะครับว่าอย่ากลัวมิจฉาชีพมันมีวิธีการของมันในการที่จะหลอกลวงเรานะครับก็ถ้าใครเผลอเข้ากลุ่มไลน์ไปแล้วใครเผลอเข้าไปลงทุนแล้วแล้วรู้ตัวอยากจะหยุดแต่มันขู่ไม่ให้เราหยุดเพราะไม่งั้นมันจะฟ้องเราให้รู้ว่ามันทำได้แค่ขู่ครับอย่ากลัวมันนะครับ โอเค ลงขายในราคาไม่แพงค่ะขอบัญชีแล้วชื่อเช็คใน Google เจอว่าเป็นมิตรค่ะโอ้ดีมากๆเลยครับที่เช็คมิจฉาชีพก่อนโอนเงินให้มันนะครับเพราะยิ่งขายไม่แพงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมว่ามันอาศัยว่า บางคนเขาก็ไม่ตามครับเสีย100 200ไม่ตามแต่ลองคิดดูสิว่าเสีย100 200สัก10 20 30คนเนี่ยมันก็มหาศาลนะครับวันหนึ่งมันนั่งหลอกคนสบายใจเลยก็ อย่างน้อยถ้าเราเจอโทรอายัดเงินมันครับให้มันเดือดร้อนครับอย่าให้มันสบายใจได้นะครับ คุณอันโซเฟีย สวัสดีค่ะท่านรองเพิ่งเข้ามาช่องนี้ของท่านรองเป็นครั้งแรกค่ะปกติติดตามช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกค่ะขอบคุณนะครับพอดีช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกถูก TikTok ระบบรวนแบนไปถึงวันศุกร์นี้ครับก็เลยช่องเนี้ยก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดติดตามช่วยกันกดแชร์ต่างๆจน TikTok มองว่าโอเคช่องนี้มีศักยภาพพอที่จะสามารถไลฟ์ได้ ผมก็เลยสามารถไลฟ์แล้วมาเจอทุกคนได้ครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ท่านลองการเล่นหวย1นาทีของแม่ต่างๆก็เป็นมิจฉาชีพเหมือนกันใช่ไหม ผมบอกเลยนะครับการเล่นหวย1นาทีเนี่ย มันเป็นกลโกงหนึ่งของมิจฉาชีพ แล้วต้องระวังเรื่องการฟอกเงินด้วย บางที ช่วงนี้เราเห็นข่าวแปลกๆไหมครับทุกท่านที่เล่นซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ทุกท่านเห็นข่าวที่อยู่ดีก็มีคนถูกเยอะมากๆถูกหลายใบ เชื่อไหมครับว่ามันเป็นหนึ่งในวิธีการฟอกเงิน มันก็แค่เอาคนที่อาจจะดูมีชื่อเสียงหน่อยหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็เอาเงินไปให้เขาเอาเงินผิดกฎหมายไปให้เขาซื้อเขาก็เอาเงินเนี่ยซื้อหวยทีแบบเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยลองคิดดูครับว่าคนมีเงินเป็นแสนเป็นล้านเขาจะซื้อหวยทำไม ไม่มีหรอกครับเขามีเงินขนาดนั้นแล้วอ่ะเขาเก็บกินสบายใจเขาไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า มันแค่เป็นการเอาเงินนอกกฎหมายมาฟอกในระบบก็คือฟอกผ่านการซื้อลอตเตอรี่นะครับพอซื้อเสร็จถูกเสร็จได้เงินกลับไปก็เอามาฟอกใหม่ เท่านั้นเองครับ ต้องยอมรับว่ามันคือช่องโหว่ของการฟอกเงินแต่ผมไม่กล่าวหานะว่าใครเป็นคนทำบ้างแต่แค่บอกว่าช่วงเนี้ยถ้าเราสังเกตข่าวทุกครั้งที่หวยออกอยู่ดีๆก็มีคนถูกโอ้โหมหาศาลเยอะแยะ แล้วดูต้องเรียกว่าดูทรงดูลักษณะแล้วไม่น่าจะมีเงินซื้อหวยขนาดนั้นไม่น่าจะมีเงินซื้อลอตเตอรี่ขนาดนั้นก็เลยจะบอกว่าเนี่ยแหละครับมิจฉาชีพบางทีก็แฝงมาใช้เราเป็นเครื่องมือในการฟอกเงิน